ถ้าเกิดว่านายกไทยเนี่ยจะมีพ่อเป็นแบ็คหลังหรือว่าเป็นคนที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังสำหรับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็น่าจะมีปักคนนี้ครับนั่นก็คืออีลอน มัสก์ทำไมแอดพูดอย่างเงี้ยอีลอน มัสก์เขาจะมามีบทบาทอะไรมากมายกับทรัมป์เราดูได้หลายๆเหตุการณ์เลยครับว่าอีลอน มัสก์เนี่ยจะมีส่วนร่วมแม้กระทั่งตรวจสอบข้าราชการในประเทศอเมริกาเองอีลอน มัสก์ก็ยังเข้ามามีส่วนร่วมตอนนี้ครับก้าวเข้าไปสู่คำว่ากองทัพสำหรับอีลอน มัสก์แล้ว แล้วมันจะก้าวเข้าไปยังไงเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของกองทัพสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ครับได้มีการตั้งชื่อตามบักคนนี้ครับหรือว่าตามผู้บ่าวคนนี้นั่นก็คืออีลอน มัสก์ได้มีการตั้งชื่อเรือว่า ussmusk ซึ่งคนที่จะเอาชื่อเขาเอานามสกุลเขามาตั้งเป็นชื่อเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันไม่ใช่อะไรง่ายๆกันเลยนะครับเขานั้นต้องมีความสำคัญระดับประเทศ ซึ่งดูเหมือนว่าอีลอน มัสก์เนี่ยจะมีความสำคัญมากๆสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาในยุคนี้นะครับ โดยกองทัพเรือสหรัฐนะครับได้มีการเตรียมเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำต่อไปโดย ซี วี เอ็น แปดสิบ ครับในช่วงปลายปีนี้โดยเรือลำนี้ครับจะใช้ชื่อตามที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดีอเมริกานั่นก็คืออีลอน มัสก์ ซึ่งแตกต่างไปจากชื่อเดิมของเรือครับชื่อเดิมของเรือนั้นชื่อว่า ยู เอส เอส Enterprise แต่ปัจจุบันนี้จะมีการตั้งชื่อใหม่ว่า ussmusk โดยกองทัพเรือสหรัฐครับจะตั้งชื่อเรือบรรทุกเครื่องบินลำต่อไปว่า ussmusk ตามคำสั่งของฝ่ายบริหารที่จะออกในช่วงบ่ายวันนี้ครับ เรือลำนี้ซึ่งเดิมทีครับใช้ชื่อว่า ยู เอส เอส Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ คาดว่าจะปล่อยลงน้ำโดยบริษัท Huntington Ingalls Industry หรือว่า เอช ไอ ไอ ในเดือนพฤศจิกายนครับโดยจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกครับที่มีการตั้งชื่อตามที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดี โดยคำสั่งของฝ่ายบริหารเกี่ยวกับการตั้งชื่อเรือครับจะสืบเนื่องมาจากการร่างคำสั่งในเดือนกุมภาพันธ์ที่มีชื่อเรียกว่า Make Shipbuilding Great Again คือคำสั่งดังกล่าวนะครับกล่าวถึงความไม่สมดุลในการต่อเรือระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศจีน โดยเราก็น่าจะได้เห็นภาพแล้วว่าอเมริกาเนี่ย สร้างเรือค่อนข้างช้ากว่าประเทศจีนมากๆในช่วงหลังมานี้ คือเอาเป็นว่าจีนเนี่ยเปิดตัวกันทุกปีเลย เรือบรรทุกเครื่องบินบ้างแหละ เรือคอนเวตเรืออะไรก็ตามนะครับที่จีนนั้นเปิดตัวมาอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าครับจีนเปิดมาแล้วประมาณ สี่ รุ่น แต่อเมริกานั้นกำลังจะเปิดแค่เพียงรุ่นเดียว โดยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้มีการกล่าวในตอนนั้นครับว่าเราเคยสร้างเรือมากมาย ตอนนี้เราไม่ได้สร้างเรือมากนัก แต่เรานั้นจะสร้างเรือให้เร็วและมากขึ้นในเร็วๆนี้ ก็คือเข้ากับว่า make shipbuilding great again นั่นเอง หรือว่า concept great again ของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองครับ ซึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ดนี้ครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน ussmusk จะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สาม คลาส Gerald R. Ford และจะเข้ามาแทนที่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Dwight D. Eisenhower หรือว่า ซี วี เอ็น หกสิบเก้า ครับ ที่จะเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบเก้า การเปลี่ยนชื่อเรือครั้งนี้ครับ ถือเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการปราบปรามกลุ่มผู้ตื่นรู้ในกองทัพให้กว้างขวางยิ่งขึ้นครับ โดยเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ดครับ ถือว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยระวางขับน้ำอยู่ หนึ่งแสน ตัน บรรทุกลูกเรือนะครับกว่า สองพันหกร้อย นาย และเครื่องบินประมาณ เจ็ดสิบห้า ลำ มีเพียงเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตครับ ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า และเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น fuijian type ดับเบิลโอโฟร์ ของทางประเทศจีนเท่านั้นที่จะมีขนาดใกล้เคียงกับเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ด ที่แอดกำลังพูดถึงอยู่นี้ โดยเรือลำนี้ครับจะมีการปล่อยเครื่องบินด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่า อี เอ็ม เอ ซึ่งจะสอดคล้องครับกับความสนใจของรถไฟฟ้าของเรือลำใหม่ที่มีชื่อเดียวกันครับ หรือว่าบุคคลที่ผลิตรถไฟฟ้านั่นเอง นั่นก็คืออีลอน มัสก์ อย่างไรก็ตามครับ เทคโนโลยีนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประธานาธิบดีทรัมป์ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ทรัมป์นั้นเรียกร้องให้กลับเข้าไปใช้เครื่องยิงไอน้ำแบบเก่า โดยพูดว่าระบบดิจิทัลนั้นทำให้ต้องเสียเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ และไม่มีประโยชน์ครับอะไรเลยที่จะใช้เทคโนโลยีแบบนี้ แต่ก็ไม่ชัดเจนครับว่าสถาปนิกของกองทัพเรือนั้นได้รับทราบถึงความเชี่ยวชาญของประธานาธิบดีในการออกแบบเรือหรือไม่ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าไม่นะครับ เพราะว่ายอมให้ใช้การยิงหรือว่าการปล่อยเครื่องบินแบบไฟฟ้า หรือว่าแบบแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแบบ อีเมล เนี่ยเออนะครับ ซึ่งทำนั้นก็ยอมให้ใช้แล้วนะครับในปัจจุบันนี้ โดยข่าวการตั้งชื่อเรืออื่นๆนะครับ รายงานนะครับเขายังมีการระบุครับว่าเรือลำใหม่อีกลำหนึ่ง ซึ่งชื่อเรือว่า Signal Intelligence หรือว่า Sigint นะครับ จะถูกตั้งตามนายแบบ Hegseth รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำสั่ง Make Ship Name Great Again แต่ทว่าโฆษกของทำเนียบขาวก็ปฏิเสธคำกล่าวนี้ครับ โดยรัฐบาลนะครับวิพากษ์วิจารณ์การคาดเดาที่อ้างอิงจากแหล่งข่าวหรือว่าแหล่งข้อมูลที่เป็นความลับ ในขณะนี้ครับดูเหมือนว่าเรือที่ประจำการเก่าแก่ที่สุดในกองทัพสหรัฐอเมริกาอย่าง ยู เอส เอส Constitution จะถูกกำจัดทิ้ง เรือเก่าลำนี้ซึ่งทำจากไม้ครับถือว่าไม่เหมาะสมกับการใช้งานอีกต่อไป เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโฆษกดอตกล่าวว่าเรือไม้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในสงครามยุคใหม่ นอกจากนี้ยังจะทำให้ป่าไม้โอ๊กของกองทัพเรือนั้นสามารถใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ไปในเวอื่นหรือว่าเอาไปเอาไม้โอ๊กไปทำอย่างอื่นได้มีประโยชน์ว่าเอามาทำเรือ ซึ่งมันก็สมควรแล้วแหละครับ มันก็หลายปีมาแล้วนะครับสำหรับเรือ ยู เอส เอส Constitution นะครับของทางประเทศอเมริกา ก็ได้มีการปรับปรุงและเลิกใช้ไปนะครับ พัฒนามาเป็นเรือ บรรทุกเครื่องบินที่มีระวางขับน้ำกว่า หนึ่งแสน ตัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราต้องจับตามองอย่างมากแล้ว เพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองครับ ด้านการเมืองที่อีลอน มัสก์เข้ามา ด้านการบริหารประเทศ ด้านการควบคุมบุคลากร หรือว่าพนักงานข้าราชการอะไรต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดครับ ชื่อของเขานั้นมาแปะอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขานั้นจะมี power มีพลังภายในมากน้อยเพียงใดสำหรับอีลอน มัสก์ แต่เชื่อได้เลยครับว่า คนสุดโต่งอย่างอีลอน มัสก์และคนสุดโต่งอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เข้ามาควบรวมกันแล้ว วายป่วงแน่นอน เออ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเหมือนแอดปะว่ามันจะวายป่วงไหมนะครับ อย่างที่เราบอกกันว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอาจจะมีอีลอน มัสก์คอยกระซิบโดนัลด์ทรัมป์อยู่เช่นเดียวกับนายกบ้านเรานะครับ เออ แอดโยงไปทำไมนะ เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่า เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการตั้งชื่อเรือลำใหม่และเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกของทางประเทศสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ ก็อย่าลืมครับ แสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแล้วครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I